เฮาก็มาสิมาเฮ็ดเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น โอ้ ข่อยมักตั้งแต่นี่แหละครับนี่ แนวเขี่ยปลานี่แม่ ไม้บกม่วงนี่แม่ ไม้บกม่วงตั้งแต่สมัยใดบุพี่น้องเอ้ย แห้งแต่ว่าปวกกินขูมาแล้ว แต่ว่าก็สิใส่โดนเติบอยู่ดอก เห็นแต่ปลายไม้นะครับผม ปลายไม้นี่สงสัยสิถืกน้ำมันดูวะ เอา หลังจากนั้นเราก็จะมาคลิก เอามา มันคลิกแม่นะ ทุบสะดอก ทุบขิงทุบข่าลงไปนะครับ บ่แม่นข่านะครับ กระเทียมนะครับผม ทุบขิงทุบกระเทียมลงไป แล้วก็นำพริกมาหาดเนี่ย ตัวปลาเด้อพี่น้อง เอาใส่ตัวปลาลงไปนะครับผม มาแล้วก็ใส่ขิงลงไปนะครับผม ก็ตามด้วยกระเทียมทุบลงไปนะครับ ทุบอีหลีเด้อพี่น้อง เอาว่าโขกก็ว่าโขกก็จะไป เอาไปนี่พริกแห้งพริกดิบลงไปนะครับ แล้วพริกผงลงไปพี่น้อง ตามด้วยมะแขว่ง ตามด้วยผงนัวลงไปนะครับผม แล้วก็ซอสโซยุแล้วครับผม แล้วก็น้ำอมฤตลงไปอีกนะครับผม น้ำอมฤตองค์เนี่ยสวดมาเจ็ดวัดนะครับผม หลวงพ่อสวดให้นะพี่น้อง เอา บัดที่นี่นะครับผมก็สิใส่ผงนัวลงไป โอ้ย เขาเรียกอันนี้ อันเกลือหิมาลัย เอาผงนัวหิมาลัยนั่นล่ะ เอาแล้วคลุกเข้ามาเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม นึ่งปลา นึ่งปลาคือทอดปลาบูน้ำมันเครื่องกระทะเนาะ เอาไปเลยหอมลงไปเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็กินบาดนี้ กินแล้วก็จวดนะครับผม ตามสไตล์เราก็เกือบแดงคือกัน คิดฮอดเมียเก่านะครับผม